ไปลุ้นกันนะ แล้วก็รู้จักผู้ใหญ่แล้วก็ ผู้เปิดรับจังหวัด ความหนึ่งเพราะว่าจะที่ผมว่า อาบาที่กระเพรารุ่นกันดาครับเป็นขัดประจำใจครับ ไปไหนที่ประมาณสิบยี่สิบทีมแต่ตอนนี้มาทั้งหมด ร้อยเบอร์ครับโอ้โห สภาพยังไงหวั่นไหวไว้นะร้อยเบอร์ร้อยเครื่อง
แต่ดูคนจับสังเกต
เออเออ
แต่คนจับเป็นซุ้มใหญ่อะ
เออ
เออเหมือนเหมือนคนแหละไปงานศพเขาก็เยอะไปงานศพตัวเองคนเขาก็ต้องมาเยอะ
เออ
โอ้โหก็เสื่อมใช่ไหม
เออเปรียบที่เห็นภาพได้ใจไหล มันไปที่ฉากเชิงเทราแล้วเนี่ย
เพราะว่าทางตาไปขึ้นงานก็เยอะ
ทีมงานเขาเยอะ
ช่างตาจัดงานเขาก็เลย
ทีมงานช่างตาที่เขาก็มีทั้งช่างเครื่องช่างอะไรต่างๆเขาก็จะ เขาเรียกว่าโอ้โหวันนี้ไปตั้งสามสิบชีวิตครับ เราไปเจอกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เพราะฉะนั้นก็ดีแล้วผมวันนี้ทางทีมงานช่างตาได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพแต่วันนี้ที่สุดท้ายท่านนายกท่านคณะผู้บริหารเรา คือแม่วันนี้ช่างตากับเป็นกำลัง แล้วมาเล่าครับว่าเป็นผู้รับอะไรเราเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าการได้ ทำงานอยู่ไม่ได้ครับ เราก็เออ ทำงานเนี่ยมันต้องปรึกษาผู้ใหญ่ โดยเฉพาะหลวงพ่อครับ เออ เวลาเข้าเส้นชัยนะไอ้ไอ้เจ้าไอ้เจ้าแล้วกติกาเขาบอกให้ทุกท่านทุกคนทุกท่าน เออ ไอ้บางทีนะครับคือว่าในโลกสองโลกเลยนะเส้นชัยเนี่ยต้องแยกกันนะครับอย่ารู้ทางเดียวกันนะ ไอ้นี่มันปิกาโลไหมเนี่ย มันใส่เสื้อที่มอมไปแล้วจำไม่ได้ว่าปิกาโลป่ะ ฮะ เอาเอาเอาขาย มองไม่รู้ไปไปอะไรเงี้ย รออะไรวะเนี่ย รอไปจับนะ จำอยู่เลยนะ เออ ฮะ อยู่ที่สองแล้วนะ โอ้โห ไอ้ไหนเล่นเองไม่ได้หรือว่าโอ้มาแล้ว ได้ได้ได้ กำลังทำมาอัดตลาดอยู่ข้างหลัง
แล้วผมก็จับได้สักสิบคู่เลยนะแต่ว่ารับแข่งนี้ เอาแล้วไม่ได้แล้วเอาเราเอาหมดแล้ว ไม่ไม่ไม่แบบนั้น ที่ว่าเข้าใจว่าเราจับสิบคู่ก่อนเนี่ยหมายถึงว่าเราจับกันตลอดแต่ว่า ส่วนโคบ้านโคส่วนภาคสิบคู่เนี่ยมัน มันจะได้อะไรขึ้น
ไอ้หนู มันมันก็ยังว่าแล้วนะแวว
นี่นี่ครับเสียป๊อปเสียป๊อปรถเกี่ยว
มันไม่ได้จับไปแล้วเหมือนเรือนะ
ทีมงานช่างโต้งครับ
แล้วก็ แล้วแล้วยาวๆกันต้องติดคู่เรามาแข่งเขาได้นะ
จำไม่ได้ครับใคร
เพราะอะไร
ช่างไหนช่างไหนใส่ผ้าโพกหน้าจำไม่ได้ครับ ดูเอาเองครับ
สนามมันเป็นใช่ไหม
สวัสดีเพื่อนๆนะคนนะครับแปดคนแล้วครับใครดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นคลิปด้วยนะครับ เราไม่ค่อยได้มีโอกาสมาไลฟ์สดครับวันนี้มาสนามช่างตะ เลยไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูครับเดี๋ยวมีคลิปเต็มในช่องนะครับ ช่องช่างหมีพิโลก ชาแนลครับ ตอนนี้ยังยังไม่ยังไม่ได้เริ่มคู่แรกนะครับ เพิ่งจะเปิดพิธีเสร็จครับกำลังวิ่งกันได้ มั่วกันได้หมดแล้วไม่รู้ช่างไหนเป็นช่างไหนนะครับ สวัสดีเพื่อนสิบสี่คนนะครับ แชร์กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์สดก็เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มในช่องช่างหมีพิโลกนะครับวันนี้จะสายสายใจนะครับ นี่ครับไม่รู้ช่างไหนครับมาแล้ว โอ้ย นี่รถยำนาแท้นะครับเนี่ยเขาบอกกันนะ <laughs> แต่
อ่าเดี๋ยวไปรอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งสนามเริ่มมีมาแล้วสภาพ
อันนี้อันนี้ซุ้มช่างจิ้มครับเนี่ยผมอยู่ข้างๆซุ้มช่างจิ้มครับกำลัง
ไอ้รับสมัครเจ้าภาพไปอันครับ
จับรถกันอยู่ครับเปลี่ยนเครื่องสามรอบแล้วครับ
รับสมัครเจ้าภาพแต่คุณ แล้วหมวดคุณโทนประชาสัมพันธ์ได้เลย
ช่วงกำลังจับฉลากกำลังจะจับรถเนาะ ประชาสัมพันธ์นะครับ ตั้งใจความนะ ดูแลนะเราก็มีงานแข่งขันรถทางเลย ในวัดของบางเขตนะพี่น้องนะ ในวันที่สิบเก้า ยี่สิบเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้นะครับ
ชมบรรยากาศกันไปก่อนครับยังไม่เริ่มคู่แรกเลยครับ
หรือถ้ามีอะไรก็ขอที่ต้องมี แล้วก็ หลังจากอาบน้ำสงกรานต์ปู่ย่าตาทวดเสร็จแล้วเราก็มาเจอกัน เนาะ
แต่ละทุกเหมือนกันครับ
ติดต่อรายละเอียดได้ที่ช่างตาช่างเสือช่างหนุ่ยนะครับ นะพี่น้องทางวังเป็ดนะ ติดต่อสอบถามช่างตาที่ร้านช่างตาที่งานช่างเสือและช่างหนุ่ยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆเข้ามาใหม่นะครับ
สำหรับการแข่งขันในเดือนเมษายนวันที่สิบเก้ายี่สิบที่วังเป็ดครับ
กดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ
แต่วันแรกมันจะเป็นรุ่นร้อยเก้าตาแล้วก็มีเกียร์โฟด้วย
ไลฟ์สดเนี่ย เดี๋ยวถ้าคนอื่นที่ยังไม่ได้ดูนะครับ
ไหนครับ
เอฟ ซี ช่างหมีเดี๋ยวไปดูในคลิปเต็มช่องช่างหมีได้ครับ
เอาวันสุดท้าย เอาวันสุดท้าย วันสุดท้าย
อ๋อวันสุดท้ายเลยใช่ไหม
วันสุดท้ายวันสุดท้าย
เออ
แต่ก่อนก่อนที่เก้ายี่สิบเขาก็ไปเจอกันทางพูดก่อนอ่าอันนั้นวันที่สิบสี่เมษายน เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ผมไปตรงนี้ก็จะประชาสัมพันธ์เสริมให้อีกที แล้ววันนี้เราก็มีโอกาสประชาสัมพันธ์ไลฟ์สดของกองหนึ่งกองเอยู่ ผู้ชมที่รักที่เคารพยิ่งครับขณะนี้เรากำลังทำการประกบคู่แข่งขันรุ่นวัยรุ่นย่ำนาครับรุ่นย่ำนา
เขากำลังประกบคู่อยู่นะครับ
อันนี้มาเริ่ม หมอมแล้วไม่ใช่คิวไหมเนี่ยน้องช่างตาใช่ไหมเนี่ย
ข้าจะเตรียมพร้อมนะครับนักกีฬาครับทีมแข่งครับเตรียมพร้อม เดี๋ยวปักสลากประกบคู่จบ การรับโปรแกรมไปแล้วเราจะเริ่มทำการแข่งขันเลยครับ กติกาแจ้งไว้แล้วว่าในหนึ่งคู่นั้นห่างกันห้านาทีครับในรอบแรก และไม่มีการเลื่อนนะครับ
นะขณะนี้ก็น่าชื่นใจนะคณะทีมงานของคณะผู้บริหารของพี่น้องตำบลบ่อทอง เมื่อเช้าก็ในช่วงพิธีเปิดก็ สามสามท่าน ขณะนี้ก็ ใจครับ แล้วก็อย่าลืมมีทั้งสุขาเคลื่อนที่มาไว้ ด้านหลังผู้บรรยายนี่นะฮะ แล้วก็มีบูธของคูโบต้าเพียวพาณิชย์ไว้พี่น้องได้ติดต่อสอบถามไม่ต้องเดินทางไปที่บริษัท นะวันนี้สามารถนะชม ติดต่อสอบถาม ความเคลื่อนไหวราคาอะไรต่างๆในอุปกรณ์ของสยามคูโบต้าได้กับเพียวพาณิชย์ที่นี่เลยนะที่บูธเลยนะครับ
ไปดูครับว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรหรือไม่นะ ติดต่อสอบถามกันเองครับ
แต่ก็เฮียใจดีเจ๊ใจถึงถ้ามีอะไรก็ให้ทีมงานเอาข้อมูลมาส่งให้ผู้บรรยายได้ถูกเพราะว่าสยามคูโบต้ากับผู้บรรยายเนี่ยเปรียบเสมือนนะเขาเรียกว่าคนในครอบครัวเดียวกัน
อ่า คือเราทำงานร่วมกันมานานล่ะ
ครับ พอหลายเราเองก็กำเนิดเกิดขึ้นมากับสยามคูโบต้า
อ่า
นะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตลาดฝ่ายคณะผู้จัด
พวกเสียกบพวกไงนะอ๋อมาก่อน
ครับคุณเสียกบเนี่ยชื่อคล้ายๆพระอาจารย์ราชันเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าเขาชื่อคุณราชันจุนสะอาด
อ่าฮะ
ของเราก็พระอาจารย์ราชัน
แล้วหายไปไหนหมดเลยเนี่ยเสียกบ
เสียกบก็ชื่อราชัน
เสียกบกับอีกคนนึงที่ติดตามอยู่เลย
เสียกบเสียกบตอนนี้ไปตลาดเทศอ่า อะไรก็เวียดนาม
อ๋อ
แล้วก็สปปลาวตอนนี้เข้าเขาไม่เห็น
แต่เป็นแต่เป็นตำรวจปลอมเปิดเนี่ย
เดี๋ยวสยามคูโบต้าจัดฉลองไป สามจุดห้า ล้านเครื่องโอ้โหมอบคูโบต้าให้แต่วันนี้สนามแห่งนี้สยามคูโบต้า
เป็นไง
นะไม่ได้ อะไรมาจัดชุดใหญ่ค่ะไม่แต่ เราก็มีรางวัลใหญ่ๆในทีมช่างแต่ละช่างนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่างโคจากสุพรรณบุรีไม่ว่าจะเป็นช่างกี้ไม่ว่าจะเป็นช่างมุกวันนี้ก็มีการมอบรางวัลให้กับ
อ๋อ
คณะผู้แข่งขันโดยเฉพาะรุ่นนี้ได้รับ